มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ เก็บชัยชนะในเที่ยวนี้ครับณบริเวณจุด ปลายทางยังมีการเก็บผักตบชวาอยู่นะครับตอนนี้ประชาสัมพันธ์ไปยังจุดปล่อย ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ จับตาดูครับ เที่ยวนี้เป็นการ ชิงใน ถ้วยกอ ล่องน้ำแดง เจ้าแม่บัวลอย พบกับเรือ
มาแล้ว
เอาละเอาละมาดูกันที่ว่าในช่วงบ่ายนั้นเหลือในเที่ยวที่สิบห้าการแข่งขันเหลือในถ้วยกอเป็นการพบกันระหว่างเรือในร่องน้ำแดงในนามของแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยจากบ้านท่าตูมตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพบกับเรือเด่นนะครับจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมาดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ในเมื่อยอดเสือของกับยอดเสือเสือของเสือสีของสีมาดูสิว่าใครจะเป็นลูกใครจะเป็นจางใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอ
ว่าแล้วยังไหลจากไว้ในน้ำเดชน้ำเริ่มแสงเริ่มอัดเริ่มเสียบเริ่มเบียดเริ่มสีเริ่มกอดคอจี้จริงๆมาแล้ว
เอาละเว้ยยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครนำในเที่ยวนี้ระหว่างแม่บัวลอยกับเดชนะครับเอาละเว้ยสับคนนี้เอาละเว้ยเอาละวะกุ้งหอยปูปลาปลาเจราจริยาโอตุลมนี้เพราะเขามาดีเรือใหญ่เรือยาวเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละเว้ย
ว่าแล้วเด่นนะครับกำลังตีแรงแซงจี้ก่อนก่อนก่อนจี้สูสีดูดีมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเด่นนะครับจากเสลภูมิเริ่มตีแรงแซงจี้เด่นนะครับเริ่มจี้มาแล้วเด่นนะครับบัวลอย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 
แล้วก็ รวดเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงให้กับเรือเจ้าแม่บัวลอย จากจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ
แหลมครับแหลม อมแหลม แหลมครับ ไปอมอยู่ลำบุญไปอมบริสุทธิ์ครับไปอมบริสุทธิ์ไม่ไหว
ครับพี่น้องเที่ยวต่อไปครับจับตาดูครับในเที่ยวที่สิบหกครับ